Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ พี่ชื่อว่าพี่โอม นายปฏิพลหฤแสง พี่โอมเป็นประธานค่ายครับ
พี่นะคะ พี่ฝ้ายนะคะ นางสาวจิตสุนันท์ค่ะทิพพาธีค่ะ เป็นรองประธานค่ายค่ะ
เราสองคนมาจากค่ายสานฝันฉันอยากเป็นครูครั้งที่ 19 คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะพาน้องๆไปดูลำดับขั้นตอนการสมัคร การเป็นน้องค่ายสานฝันฉันอยากเป็นครูครั้งที่ 19 กันค่ะพี่โอม
ใช่แล้วครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เราต้องไปดูกำหนดการกันก่อนว่า ค่ายของเรานั้นมีกำหนดการอะไรบ้างนะครับ เชิญไปดูเลยครับ
สำหรับกำหนดการของเรานะคะ ก็จะเริ่มในวันที่
ครับ
16 กันยายนถึง 7 ตุลาคมค่ะ จะเป็นช่วงการเปิดรับสมัครน้องค่าย
อืม
และก็ทำแบบทดสอบคัดเลือกน้องค่าย ผ่านทางช่องทางออนไลน์ค่ะพี่โอม
ใช่แล้วครับ ต่อมานะครับวันที่1-3 พฤศจิกายนนะครับ จะเป็นการประกาศรายชื่อน้องค่ายตัวจริงนะครับ แล้วก็เป็นการยืนยันสิทธิ์ผ่านทางช่องทางออนไลน์เช่นเดียวกันครับ
ต่อมาวันที่ 4-6 พฤศจิกายนนะคะ เป็นการประกาศรายชื่อน้องค่ายตัวสำรองค่ะ แล้วก็ยืนยันสิทธิ์ผ่านช่องทางออนไลน์เช่นเดียวกันค่ะ
ครับและในลำดับต่อมานะครับวันที่ 11 พฤศจิกายนนะครับจะเป็นการประกาศรายชื่อน้องค่ายอย่างเป็นทางการผ่านช่องทางเพจค่ายสานฝันฉันอยากเป็นครูนะครับ
และสุดท้ายค่ะวันที่ 23-26 ธันวาคม เป็นวันจัดค่ายสานฝันฉันอยากเป็นครูครั้งที่ 19 ในรูปแบบออนไซต์ ณ คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ น้องๆทางบ้านอาจจะสงสัยนะคะ ว่าใครจะเป็นน้องค่ายสานฝันของเราได้บ้างค่ะพี่โอม
ครับ ครับในส่วนของน้องค่ายสานฝันนะครับน้องๆที่จะสมัครค่ายเนาะต้องมีคุณสมบัติดังนี้ก็คือเป็นนักเรียนในชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายม.4 ถึงม.6 สายสามัญทั่วประเทศนะครับปีการศึกษา 2565 ครับ
และจะต้องเป็นผู้ที่ต้องการหาประสบการณ์ใหม่ๆ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา ที่คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นด้วยค่ะ สำหรับสิ่งที่น้องๆต้องทำในการสมัครเป็นน้องค่ายสานฝันฉันอยากเป็นครูครั้งที่ 19 ครั้งนี้นะคะ ก็คือการทำข้อสอบที่มีทั้งหมด 3 part ซึ่ง part แรกของเราเป็นการทำข้อสอบวิชาชีพครูทั้งหมด
ครับ
2 ข้อค่ะพี่โอม
part ที่2นะครับจะเป็นการทำข้อสอบวิชาพื้นฐาน 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้นะครับประกอบไปด้วยคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับภาษาไทยสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมสุดท้ายก็คือภาษาอังกฤษครับพี่ฝ้าย
ใช่แล้วล่ะค่ะ แล้ว part สุดท้าย part ที่ 3 ของเรานะคะ ก็คือการทำวิดีโอแนะนำตัวที่มีความยาวไม่เกิน 3 นาทีค่ะพี่โอม
ใช่ครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการยืนยันสิทธิ์เป็นน้องค่ายนะครับโดยน้องๆจะต้องส่งหลักฐานการสมัครนะครับรวมไปถึงรูปโปรไฟล์จำนวน1รูปนะครับโดยจะต้องเป็นรูปที่ไม่ใส่แมสไม่เป็นรูปการ์ตูนแบบนี้นะครับ แล้วก็จะต้องส่งสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะครับแล้วก็เซ็นสำเนาถูกต้องด้วยนะครับหลักฐานการชำระเงิน750 บาทนะครับสุดท้ายก็คือเอกสารการยินยอมจากผู้ปกครองนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะและสุดท้ายนะคะการประกาศผลเราจะประกาศอย่างเป็นทางการในวันที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ที่เพจค่ายสานฝันฉันอยากเป็นครูค่ะ
แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับน้องๆคือขั้นตอนการสมัครน้องค่ายเนาะนะครับโดยน้องๆต้องตั้งใจฟังให้ดีนะครับมีวิธีการสมัครหลายรูปแบบแต่ว่าวันนี้พี่โอมจะบอกในรูปแบบที่1ก็คือรูปแบบของการเข้าไปใน Facebook นะครับแล้วก็ไปพิมพ์ตรงช่องค้นหานะครับว่าค่ายสานฝันฉันอยากเป็นครูหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเข้าไปในเพจแล้วน้องๆให้เลื่อนลงไปนะครับน้องก็จะเจอกับเว็บไซต์นะครับให้น้องๆกดเข้าไปที่เว็บไซต์เนาะพี่ฝ้าย
ใช่ ค่ะและสำหรับอีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือเราสามารถเข้ามาที่ Google แล้วก็ค้นหาว่าค่ายสานฝันฉันอยากเป็นครูครั้งที่ 19 หรือจะเป็นค่ายครูมขก็สามารถเข้าได้เหมือนกันค่ะเมื่อเข้าไปแล้วก็สามารถกดคลิกเข้าไปที่ลิงก์ค่ายของเราได้เลยค่ะ
ใช่แล้วครับเมื่อเข้าไปในเว็บเสร็จแล้วน้องๆจะเจอกับคำว่าสมัครเข้าค่ายนะครับผม่แล้วก็ระบบมันก็จะเด้งไปที่รับสมัครน้องค่ายสานฝันฉันอยากเป็นครูครั้งที่
ใช
19 นะครับโดยมันจะมีส่วนให้กรอกข้อมูลเนี่ย7ส่วนด้วยกันนะครับ
ใช่ค่ะ
โดยส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็น ข้อมูลผู้สมัครสำหรับเข้าใช้งานในระบบนะครับก็จะเป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักนะครับโดยน้องๆต้องพิมพ์ให้มันถูกต้องนะครับ
ใช่
ใช่แล้วก็ในส่วนที่2ก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลนักเรียนก็จะเป็นตั้งแต่ชื่อนะครับน้องๆต้องกรอกให้ครบถ้วนทุกข้อนะครับ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็จะเป็นในส่วนที่3คือข้อมูลผู้ปกครองอันนี้น้องๆก็ต้องกรอกให้ครบเช่นเดียวกันนะครับส่วนที่4จะเป็นข้อมูลการศึกษานะครับผมว่าโรงเรียนอะไรโดยโรงเรียนเนี่ยไม่ต้องพิมพ์คำว่าโรงเรียนหรือรอนะครับ
ใช่ค่ะพิมพ์แค่ชื่อเลย
ให้พิมพ์ชื่อไปเลยนะครับแล้วก็จะเป็นข้อมูลในส่วนของข้อมูลสุขภาพนะครับว่าน้องๆนั้นแพ้อาหารประเภทใดไหมแพ้ยาไหมนะครับแล้วก็ข้อมูลส่วนที่6สำคัญมากๆในช่วงนี้คือข้อมูล
ใช่
การติดเชื้อไวรัสโคโรนานะครับหรือว่าโควิด -19 แล้วก็ข้อมูลการเข้ารับวัคซีนครับแล้วก็จะเป็นข้อมูลในส่วนสุดท้ายคือข้อมูลสำหรับการทำกิจกรรมในค่ายสานฝันของเรานะครับก็จะเป็นการเลือกสาขาวิชาที่สนใจนะครับโดยเลือกแล้วเนี่ยเลือกเลยนะครับ
ใช
ในการเลือกสาขาวิชาที่สนใจเนี่ยจะมีผลต่อการทำกิจกรรมตลอดระยะเวลาที่อยู่ในค่ายนะครับโดยไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ถ้าหากว่าเลือกแล้วนะครับแล้วก็จะเป็นเคยเข้าร่วมเกี่ยวกับกิจกรรมครูไหมนะครับก็จะเป็นการกรอกข้อมูลนะครับสุดท้ายสำคัญมากๆถ้าหากว่ากรอกครบแล้วทั้งหมดนะครับน้องๆต้อง
่
รับรองด้วยว่าข้อมูลนั้นถูกต้องแล้วก็เป็นจริงนะครับแล้วก็กดยืนยันนะครับก็จะมีปุ่มยืนยันด้านล่างนะครับปุ่มสีส้มเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นนะครับให้น้องๆบันทึกหน้าจอเลขประจำตัวผู้สมัครให้ดีนะครับหรือว่าสานฝันโค้ดเพื่อใช้ในการเข้าระบบทำข้อสอบนะครับโดยจะเป็นคลิปต่อไปที่จะมาสอนน้องๆทำข้อสอบนะครับ
ต้อง ติดตามได้เลยค่ะ
และสุดท้ายนะครับหากว่าในระหว่างที่น้องๆทำการสมัครอยู่มีปัญหาเรื่องระบบการสมัครนะครับสามารถทักไปสอบถามในเพจค่ายสานฝันฉันอยากเป็นครูได้เลยนะครับพี่ๆจะคอยให้คำแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษาน้องๆอยู่ตลอดเวลานะครับพี่ฝ้ายครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ สามารถติดตาม ข้อมูลข่าวสารต่างๆได้ที่เพจของเราเลยนะคะ และสำหรับวันนี้พวกเราขอกล่าวคำว่า
ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ